สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ City หนึ่งจุดห้า V ไมเนอร์เชนจ์ ปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ รถเจ้าของมือเดียวนะครับ ปรับสภาพให้เร็วเรียบร้อยจากศูนย์ Honda รุ่นนี้นี่ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ่ายให้ชมสภาพรวมๆก่อนแล้วกันนะครับ ภายนอกทำสีปรับสภาพสี ขัดเคลือบให้เราเรียบร้อยนะครับ ตอนมาก็จะมีพวกรอยสะเก็ดหินนะฮะที่ศูนย์ เขาจะมีการเก็บสีให้นะครับ เซ็นเซอร์ สอง จุด รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะสำหรับรุ่น V นะครับ ต้องเป็นรุ่น เอ่อ V Plus ขึ้นไปนะครับ น้ำมันรองรับถึง อี แปดสิบห้า หน้าเดิมท้ายเดิมนี่ครับ ดูรถไม่เป็นซื้อที่ศูนย์นมได้เลยนะครับ ช่าง Honda เขาตรวจเช็คก่อนที่จะรับซื้อเข้ามาอยู่แล้ว ไม่มีพวกรถอุบัติเหตุหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมๆ ใสๆเลย ยาแนวเดิมนะครับ โรงงานอยู่ครบนะ ก็ดูแล้วเป็นคันที่ใช้รักษานะครับลูกค้าเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะ เดิมๆไม่ไม่ใช่แม็กอันนี้นะครับ สีซื้อไปก็ ไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยนะครับ ที่ศูนย์ทำให้เราเรียบร้อย แม็กอะไรนี้ก็สวยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ภายในก็เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อดีเลยก็คือ ทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้ ด้านหลังกว้างนะครับสำหรับรุ่นนี้อมนั่งเนี่ยสูงสูงเข่าไม่ติดนะครับ เป็นรถที่ภายในกว้างอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวฟิล์มก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ได้เทิร์นรถใหม่ป้ายแดงออกไปนะครับ กระจก พับปรับไฟฟ้ามีโหมด Econ นะครับ ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ตัวเบาะนี่ก็อยู่ในสภาพดีนะ เกรดหนังที่เขาเปลี่ยนมาถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าเกรดถูกๆจะเป็นพวก พี วี ซี นะ อันนี้น่าจะเป็น หน้าสัมผัสหนังแท้ผสม พี วี ซี นะครับ อ่ะไปดูเลขไมล์กันนะครับ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ กิโล น้ำมันก็อยู่ประมาณสัก สิบสาม โลลิตรนะครับ ที่เขาวิ่งมา นะครับยังไม่มีตัวหน้าจอกล้องถอยนะครับ แต่วิทยุนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มาทางบลูทูธได้ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ ก็เป็นรถประหยัดน้ำมันขับง่ายสบายๆนะครับ อันนี้ หรือว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหน้าจอ Android ก็ไม่กี่บาทนะเดี๋ยวนี้นะครับ มีฟังก์ชัน ปรับเสียงนะครับ ห้องเครื่องล้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ไอ วี Tech อันนี้ลูกค้าไปซื้อของนอกมาติดนะ จริงๆจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ ฝาหน้าเดิมนี่นะครับ รถไม่ขยับแก้มเดิม นี่ครับล้างแล้วเรียบร้อยสวยเลย สำหรับราคานี้นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องดาวนะครับ ได้โฉมไมเนอร์เชนจ์แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ ออกรถฟรีดาวได้ สนใจไงติดต่อผมได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ รถมือสอง โชว์รูม Honda ขายเองครับ